สวัสดีครับ ผมแมวจีโน่นะครับ ใครที่ชอบดูอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งรอดูโปรแกรมว่ามันจะออกกี่โมงมานั่งอยู่หน้าจอทีวีเนาะดูที่ไหนทุกที่ทุกเวลาเอ่อปีนี้เป็นปีที่ ดีมากนะครับ ของคนที่ชอบดูอินเทอร์เน็ตทีวีเพราะว่า Netflix ครับ Netflix นี่ซ้ายบนนี่นะครับ Netflix มาในเมืองไทยแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ เอ่อ มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยสำหรับผม เพราะว่าดูมานานมากนะครับ แล้วก็ใช้วิธีว่า ต้องเขาเรียกมุดเนาะภาษา ภา <laughs> ษาอังกฤษคือมุดคือต้องไปสมัคร วี พี เอ็น นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนที่อยู่เราให้อยู่ที่อเมริกาแล้วก็ดูได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วมาที่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Netflix มีอะไรดีบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ย คนที่สนใจนะครับ อาจจะ เซ็งนิดๆอ่าถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆเนี่ยก็คือว่ามันยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มันเป็นซับ อิงเท่านั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีซับไตเติลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ถ้าคิดอีกแง่นึงก็ฝึกภาษาเนาะ แล้วก็เอ่อ นั่นแหละ ฝึกภาษา เพราะว่ามันก็ต้องแลกมานะครับ เพราะว่ามันมีดีอะไร อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับ เอ่อ สิ่งที่ผมชอบมากที่ Netflix นะครับ ที่ที่อื่นไม่มีก็คือสารคดีนะครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตทีวีของสารคดี อินเทอร์เน็ตทีวีเนี่ยไม่ค่อยมีสารคดีให้เราดูเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยครับ ดูแค่ชอบดูสารคดีอย่างเดียวเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีมากมายบันเทิงปัญญากันเลยทีเดียว เอาแบบ random นะครับ A to C นะครับ ก็จะเห็นว่า เนี่ยนะครับ มากมายไปหมด เอ่อ ผมได้รับความรู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง นาซีและอื่นๆจาก Netflix นะครับ มากมาย แล้วก็ จริงๆมันมีเยอะมากนะ มีเยอะมากซะจนแบบ ก็ดูไปได้เรื่อยๆครับ ก็เนี่ยครับ สโครลไปก็จะเห็น แล้ว ผมคิดว่าถ้าในเมืองไทย แต่ผมไม่ได้มีพวก เอ่อ Cable ทู อะไรแบบว่าแพ็กเกจสูงๆ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสารคดีที่เนี่ยมีเยอะมาก อ่า ซึ่งก็ไปลองดูกันได้นะครับ ยังแบ่งเนาะ เป็นแบบว่าชีวประวัตินะครับ เป็นสารคดีเกี่ยวกับอาชญากรรม ประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับทหาร อ่ะ สมมติใครชอบทหาร เนี่ยครับ ก็จะมี A จริงๆเนี่ยมันพิมพ์หาก็ได้นะครับ เอ่อ ลองดู อ่ะ ลองมาดู หนังแอคชั่นล่ะ มีไหม มียังไงบ้าง ก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นเนาะ ก็หนังก็ถ้าถามผมว่าใหม่ไหม ปีนี้มัน สองพันสิบหก ใช่ไหม สองพันสิบสาม นี่ก็ถือว่าใหม่นะครับ แล้วก็ อืม ถ้าไม่รีบอะไรมากมายนะ แล้วก็มันเยอะเนาะ อย่างที่บอกมันเยอะ แต่อันนี้ก็ต้องเทียบกันเองว่าถ้าเทียบกับเจ้าอื่นแล้วเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า แต่ว่ามันก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร เมื่อเช้าผมลอง stream นะครับ ผ่านตัว PlayStation สี่ ปรากฏว่า เอ่อ คุณภาพของภาพนะครับ เป็น เอช ดี จริงๆ คือมันชัดมาก ชัด ชัดกว่า ดี วี ดี อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ชัดน้องๆ Blu-ray ประมาณนั้น แล้วก็ดูผ่าน PlayStation ได้แบบสบายๆ อะไรเงี้ย อันนี้แบบว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยดู ที่ผมดูมาก็หลายเจ้าเนาะ แต่ว่าสำหรับผมตอนเนี้ย Netflix เนี่ยเร็วจริง เอ่อ แล้วก็ เอ่อ โปรแกรมเด็ดๆของปีที่ผ่านมานะครับ ของ Netflix ก็คือ Netflix เนี่ยพยายามจะทำไอตัว เขาเรียกอะไร รายการของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ โดยที่ซื้อรายการของจากช่องอื่นๆให้น้อยลงนะครับ ที่เด็ดมากนะครับ ผมแนะนำเลยถ้าใครลองดู หนึ่งเดือนเนี่ย เนี่ยครับ นาโคนะครับ สุดยอดของความมันลองไปดูครับ สุดยอดมากแนะนำสุดๆ แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ที่ เอ่อ Netflix ทำเองนะครับ ลงทุนทำเองนะฮะ ก็จะเห็น เอ่อ เอ่อ สำหรับ เขาเรียกอะไร สำหรับราคาเนาะ ก็อาจจะสูงนิดนึง มันมีตั้งแต่แบบ สองร้อยยี่สิบ กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ stream เป็น เอส ดี นะครับ Standard Definition ก็ไม่ชัด แต่ถ้าเกิดสมมติใครดูเฉพาะในแท็บเล็ตที่ เอ่อ ความละเอียดไม่สูงเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าแพ็กเกจที่ผมแนะนำก็คือแพ็กเกจตัวนี้ครับ เป็น เอช ดี นะครับ น่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ มั้ง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเนาะ เอ่อ ดูได้สองเครื่องพร้อมกันนะครับ แล้วผมจำไม่ได้ว่าต่อได้กี่เครื่อง แต่น่าจะเท่าไหร่ ไม่จำกัด สิบ อันหรืออะไรเงี้ย แต่ดูได้พร้อมกัน สอง เครื่องเท่านั้น แล้วก็ ที่เด็ดก็อย่างที่บอกเนาะ เอ่อ รายการมันเยอะนะครับ ลอง ลองไปเปิดดูเลยครับ มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ สารคดีมันเด็ด ความเจ๋งของ Netflix อีกอันนึงก็คือว่ายิ่งเราดูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเริ่มสะสมความชอบของเราเนาะ แล้วมันก็จะมาเนี่ย อย่างเช่นว่าตอนสมัครตอนแรกเนี่ยมันจะให้ผมเลือกว่าผมชอบอะไรบ้าง ผมบอกผมชอบนาโคอะไรเนี่ย มันก็จะแนะนำสิ่งต่างๆที่น่าจะเชื่อว่าใกล้เคียงกันกับของเราเนี่ยมาให้เราดูนะครับ เอ่อ หรือว่า เอ่อ เอ่อ That seventies Show เนี่ยครับ ก็มันก็จะเริ่มแบบมีอย่างอื่นที่ เช่นเมื่อกี้มีดาราคล้ายๆกัน หรือมีแนวคล้ายๆกันอะไรเงี้ยมาให้ดูนะฮะ ยิ่งดูเยอะก็ยิ่งรู้จักเรามากขึ้นเนาะ เราก็จะได้ดูทีวีที่เราชอบได้มากขึ้นนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันยังเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแบบเสียอารมณ์นิดนึงว่าเอาไม่เห็นมีภาษาไทยเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ ก็ฝึกเอาเนาะมันมันทำไงไม่ได้ก็ แต่ว่าคุณภาพมันดีแหมก็ต้องแลกเอา เอ่อสำหรับผมตอนนี้ผมเทใจไปเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าติดแน่นะครับ พอหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ย ก็คงติดแน่นอน เอ่อผมติดอีกเจ้าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือ iFlix นะครับ อันนั้นเนี่ยโชคดีไปซื้อได้ตอนที่เขามีแพ็กเกจนะครับ เหลือจ่ายพันบาทดูได้สองปีมั้ง อันนั้นอ่ะก็ก็ติดไว้แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะติดไอตัว Netflix เนี่ยเพิ่มนะครับ ก็เดือนละประมาณ สามร้อยห้าสิบ เพราะว่าเท่าที่นั่งดูนะ น่าสนใจเหมือนกันว่าหลายๆอันที่มันอยู่ใน iFlix เนี่ย มันไม่อยู่ใน Netflix อาจจะเพราะว่าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างเช่น Friends เงี้ย มันมันเคยมีใน Netflix นะครับ ปีที่แล้วมันหายไปแล้ว หรือว่า How I Met Your Mother เนี่ยมันก็หายไปละ แต่มันไปอยู่ใน iFlix แทน ซึ่งใครที่กำลังสนใจดูหลายๆเจ้าเนี่ย ต่อให้มาบวกกันนะครับ สมมุติว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพเนาะ เราก็เอาแค่ต่ำสุดอะไรเงี้ย มันก็ยังรวมกันเนี่ยมันก็ยังแค่สองร้อยกว่าบาท ซึ่งผมว่าคุ้มมาก เพราะมันไม่ได้ดูได้แค่ในคอมพิวเตอร์นะ ดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้ PlayStation ก็ได้ Xbox ก็ได้ แท็บเล็ตก็ได้ มือถือก็ยังได้นะครับ ก็คุ้มดี ก็ฟังผมอยู่ทำไม ลองไปดูด้วยตาตัวเองเลยครับ ไม่มีไม่ได้โฆษณาใดๆนะ แต่ว่าชอบก็เลยอยากให้ไปดูก็ Netflix นะครับ net N E T L เอ่อ N E T F L I X นะครับ dot com นะครับ ผมมาจิโน่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ